ยาก
อ๋อ
ทำมาน้องเอ้ย เอาเอา ทำไปก่อน
นิดเดียวเสียหนึ่งอยู่ เจมส์ดอนเมือง ตีไล่ใบที่สองสองแต้ม
เอาข้าวไม่ได้ก็ต้องตีเกมอยู่ดี เกมอยู่แล้ว
คุ้มหนึ่งโลนครับ มาสามแต้มครับ เหลือใบไอ้สองใบสุดท้าย
อ่าก็ต้องตีเกม
ใบสุดท้ายตีเกมครับ
ไม่ต้องลุ้นครับ ดูอยู่แล้ว ไม่รออยู่แล้วเฮ้ยยังไม่ตายเว้ย สามแต้มโอ้ยังยัง
สามแต้มครับ
เอามั้งวะ
แมตช์พอยต์ เข้าขึ้นโซนสวยลูกนี้เมญ่าโลสี่พบกับชื่นสงวน พี่โอ๊ตพังงาเข้าสู้ครับ แท็กออกไปออกคู่ครับ ชื่นสงวนเข้ามาต่อครับ เข้ามาเปลี่ยนสวยงามลูกนี้
ไม่หงายเรื่องวันนี้ เปลี่ยนตีเลย แล้วก็เข้าเอา ไม่หงายแต่ก็ไม่ยากแต่ก็ต้องตีอะไรอย่างข้าวเปลี่ยนเขา
คุ้มนครเข้าสู้ครับ มาเปลี่ยนเหมือนกันครับ เข้ามาอยู่ในลายเดียวกันด้วยนะ อืมต่ำนิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว ตีแกนเลยต้องตี ตู้ก็ตู้ก็ไม่ตู้ก็ บ้าน
ตีแก่นครับตีแก่นครับเซฟเกมต่อ
ไป
โอ้ยไม่ออกครับ
ได้ได้แมทกันดิ
โอ้นิดเดียวครับยังไม่ออกครับ
เรา
เป็นทีเดียว เออสู้มาเลย
<laughs> แต่ก็เปลี่ยนนะลูกนี้
มันจะเกมมันก็เกมมันแพ้ก็แพ้มันติดแล้ว
อยู่ท้ายสนามพอดีครับ
แต่ผมเปลี่ยนไปตีถ้ามันจอดก็มีโอกาส รุดไปก่อน
โอ้เข้ามาเปลี่ยนสวยงามลูกนี้ครับ
โอ้ย
นั่นหลงหัวยาว นู่นเลย ไปนู่นเหรอ
พี่โอ๊ตพังงาครับ น่าจะตีสู้ แมตช์พอยต์ลูกนี้ โอ้ต่ำนิดเดียวอาจบเกมครับ